สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลอ้อยพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ ชื่อว่า ซี เอส บี หนึ่งห้าสองสองหนึ่ง เรามีเอกสารข้อมูลทางเทคนิคอยู่ตรงนี้เลย เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาข้อมูลสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพกันชัด ๆ ว่า เอ๊ะ จุดเด่นจุดแข็งของอ้อยตัวนี้คืออะไร เริ่มกันเลยดีกว่า ชื่อ ซี เอส บี หนึ่งห้าสองสองหนึ่ง เนี่ย ฟังดูเป็นรหัสหน่อยๆ นะครับ แต่จริง ๆ มันมีที่มาที่ไปคือเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ ระหว่างแม่ เค เก้าเก้าเจ็ดสอง กับพ่อคืออู่ทอง สิบหก ครับ
ใช่ค่ะ การผสมแบบนี้เขาก็จะมุ่งหวังลักษณะเด่นๆ ที่ต้องการนะคะ ซึ่งเอ่อมันก็สะท้อนออกมาในข้อมูลผลผลิตนี่แหละค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ ถ้าดูที่ตัวเลขผลผลิตก่อนเลย มีอะไรที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ
ตัวเลขที่เห็นนะคะ คือผลผลิตนี่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ตันต่อไร่
โห สิบหกถึงสิบแปด ตัน ถือว่าเยอะเลยนะครับ
ค่ะ เยอะทีเดียว แล้วก็ต้องดูควบคู่กันไปกับเอ่อความหวานหรือค่า ซี ซี เอส นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ซี ซี เอส ก็ถือว่าสมดุลดีค่ะ คือได้ทั้งปริมาณและความหวาน ประมาณ แปดถึงเก้า ลำต่อกอ หรือถ้าคิดเป็นต่อไร่ก็ราวๆ หมื่นหนึ่งถึงหมื่นสอง ลำต่อไร่ค่ะ ความหนาแน่นตรงนี้ก็ส่งผลต่อผลผลิตโดยตรงเลย
ครับ แล้วขนาดลำต้นล่ะครับ ในข้อมูลบอกว่าที่ สองจุดเจ็ดห้า เซนติเมตร แล้วก็บอกว่าโตเร็วด้วย สภาพแวดล้อมที่เหมาะกับเขานี่เป็นแบบไหนครับ
ค่ะ ขนาดลำก็ถือว่าได้มาตรฐานนะคะ ส่วนเรื่องดินที่เหมาะเนี่ยเขาบอกว่าปลูกได้ตั้งแต่ดินร่วนบนทราย ไปจนถึงดินร่วนเหนียวเลย ก็คือค่อนข้างจะเอ่อปรับตัวได้หลากหลายพอสมควร แต่จุดสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเรื่องความต้านทานโรคค่ะ
อ่า อันนี้น่าสนใจครับ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องโรค
ในข้อมูลระบุชัดเจนเลยค่ะว่า ต้านทานหรือตัว R นะคะ ที่ย่อมาจาก resistant ต่อโรคเหี่ยวเน่าแดง แล้วก็ยังต้านทาน R ต่อโรคแส้ดำด้วยค่ะ
โอ้โห ต้านทานสองโรคหลักเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งสองโรคนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่ของชาวไร่อ้อยเลย การที่พันธุ์นี้ต้านทานได้เนี่ยก็เป็นข้อได้เปรียบสำคัญมากๆ ช่วยลดความเสี่ยงลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ
ฟังดูประสิทธิภาพนี้เยี่ยมเลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมติเราไปเดินดูในไร่ เราจะแยกแยะอ้อยพันธุ์ ซี เอส บี หนึ่งห้าสองสองหนึ่ง นี้ได้ตาเปล่าได้ยังไงบ้างครับ มีลักษณะอะไรเด่นๆ ที่พอจะชี้ชัดได้นะครับ
อืม จริงๆ ข้อมูลเขาให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพ แต่ถ้าให้ดูจุดที่สังเกตได้ อาจจะต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันค่ะ
ครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างลักษณะคอใบเขาบอกว่าคล้าย ๆ สามเหลี่ยมลาดเอียงมากหน่อย มีสีเหลืองอมเขียว
คอใบสีเหลืองอมเขียว แล้วลำต้นล่ะครับ
ลักษณะลำต้นนะคะ โคนจะค่อนข้างโต สีโดยรวมก็เป็นสีเหลืองอมเขียวเหมือนกัน ปล้องจะค่อนข้างตรงนะคะ แล้วก็มีลักษณะสำคัญคือไส้ตันค่ะ
ไส้ตัน หมายถึงข้างในเนื้อแน่น ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เนื้ออ้อยข้างในจะแน่น ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ช่วยให้ลำแข็งแรงไม่หักล้มง่าย
อ๋อ ครับครับ อันนี้น่าจะดีเวลาเจอฝนเจอลม
ค่ะ แม้แต่ส่วนเล็กๆ อย่างหูใบหรือตาก็มีลักษณะเฉพาะนะคะ อย่างหูใบเนี่ย ด้านในเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ด้านนอกเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมยอดฉาก
โห ละเอียดมากเลยครับ
ส่วนตาจะเป็นรูปไข่หัวกลับ ขนาดปานกลาง นูนน้อย สีเหลือง ตำแหน่งฐานตาจะอยู่เหนือรอยกาบใบ แล้วก็ยอดตาอยู่ใต้เส้นวงเจริญค่ะ
ครับ ครับ แต่ลักษณะพวกนี้คงต้องอาศัยความชำนาญในการดูพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องสังเกตเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นด้วย ถึงจะชี้ชัดได้จริง ๆ แต่รายละเอียดพวกนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยในการระบุพันธุ์แล้วก็รักษาความบริสุทธิ์ของสายพันธุ์ค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ สรุปแล้วนะคะ การรวมกันของทั้งผลผลิตสูง ความหวานดี ต้านทานโรคได้ โตเร็ว แล้วก็ปรับตัวกับดินได้หลายชนิดเนี่ย ก็ทำให้ ซี เอส บี สิบห้า สองสองหนึ่ง เป็นทางเลือกที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
เหมือนเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ คือมีทั้งประสิทธิภาพที่ดี แล้วก็มีลักษณะทางกายภาพที่ชัดเจนพอให้ตรวจสอบได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ทั้งลักษณะภายนอกของอ้อยพันธุ์ ซี เอส บี สิบห้าสองสองหนึ่ง จากเอกสารทางเทคนิคกันไปพอสมควร
ค่ะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมเห็นศักยภาพของเขาได้ดีเลยนะคะ แต่ก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยมันก็มาจากการทดสอบในสภาวะที่ควบคุมได้ระดับหนึ่ง ทีนี้พอนำไปปลูกจริง ๆ ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน วิธีการจัดการของเกษตรกรแต่ละรายก็ไม่เหมือนกันอีก ประสิทธิภาพที่ได้จริง ๆ หน้างานเนี่ย มันจะยังคงเหมือนในข้อมูลแป๊ะๆหรือเปล่า หรือว่ามีปัจจัยอะไรอื่นอีกไหมที่ส่งผลกระทบได้ อันนี้น่าจะเป็นคำถามหรือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ทำงานด้านนี้ หรือคนที่คิดจะเอาพันธุ์นี้ไปลองปลูก หรือศึกษาต่อยอดดูค่ะ